สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทองแอบมาซื้อโทรศัพท์อีกแล้ว ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ iPhone 13 พ่อใหญ่ไม่รู้เลยนะเนี่ย แม่ทองคำมานั่งคอย นั่งคอยโทรศัพท์ พ่อใหญ่รู้ก็บ้านแตกเหมือนเดิม <laughs> อยากจะเอาใจแฟนคลับนะคะ เพราะว่าเครื่องเก่านะมันสะดุด เวลาเราถ่ายแต่ในคลิปมันออกมาไม่ดี แม่ทองก็เลยอยากจะลองมาเปลี่ยนดู ก็ไม่มีเงินหรอกนะคะ ก็มาผ่อนเอา เมียฝรั่ง เมียฝรั่งบ้านเช่านะคะ ก็เลยต้องมาผ่อนเอา เราไม่ได้รวยเนาะ เมียฝรั่งไม่มียี่ห้อก็อย่างนี้แหละค่ะ หวังว่าจะได้ทำคลิป ได้ออกมาให้แฟนๆ ให้แฟนคลับได้ดู นั่งคอยตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย เขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่งก็คอยให้เขานี่ให้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ยอมแล้ว วันนี้ยังไงก็ต้องยอมให้พ่อใหญ่ด่า <laughs> ว่าเราผิด